ขอความสุขความเจริญในธรรม จะมาเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟัง กันเป็นประจำ ทุกๆวันอยู่ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ขัดข้อง ทางผู้จัดรายการหรือว่าทาง เครื่องคอมพิวเตอร์ นะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็ อายุอานามก็มากพอสมควร บางทีส่งข้อความไป ทางรายการ คลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ นะส่งพักหนึ่งโยมกว่าจะ จบ แต่ก็บางวันก็ส่งแป๊บเดียว ก็จบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สงสัยเครื่องก็เก่า คนก็แก่ มันก็เลยทำให้ส่งรายการได้ช้า ในบางวันนะโยมนะ แต่บางวันก็เป็นปกติไม่เป็นไร โยมสามารถที่จะฟังรายการธรรมะ <coughs> ของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ได้ทางคลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ ทางรายการวิทยุจังหวัดสุโขทัย ต่างจังหวัดก็ฟังต่อจากรายการของโยม พิวิทย์สวรรคโลกคนสู้ชีวิต อันนี้หลายจังหวัดเลยทีเดียว นะโดยเฉพาะ จังหวัดต่างๆที่ เป็นเครือข่ายของ คุณโยมพิวิทย์นี่ก็ได้น้อมนำเอาไปเปิด ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะโยมนะ ที่ช่วยกันเปิดรายการธรรมะ เปิดธรรมะ ให้คนได้ฟัง อันนี้การได้ฟังธรรมนั้น เรียกว่าธรรมสวนามัย จิตผ่องใสได้ฟังธรรม ใน ทุติยการสูตร กล่าวเขาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เวลาที่ทรงคุณค่า ที่บุคคลให้เป็นไปโดยชอบแล้ว ย่อมทำให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ เวลาที่ทรงคุณค่าสี่อย่างก็คือ เวลาฟังธรรมตามกาลเวลา เวลาสนทนาธรรมตามกาลเวลา ทำความสงบของใจและพิจารณาธรรม ให้เกิดความรู้แจ้ง นี่ การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด เป็นช่วงเวลาที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งคุณโยม ที่จะทำให้เกิด ปัญญาบริสุทธิ์ นำไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งมวล ทำให้ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ได้ทบทวน ความรู้ที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว ทำให้คลายความสงสัยที่มีอยู่ในใจ และผู้ฟังเป็นประจำก็จะมีจิตใจที่ผ่องใส เป็นการเพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิ ให้มีความเห็นถูกต้องเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ มีความตระหนักว่านรกสวรรค์นี่มีจริง เป็นภพภูมิที่รองรับผู้ก่อบาป หรือทำความดีเอาไว้ ทำให้อยากจะทำแต่ความดีละเว้นจาก บาปอกุศลกรรมทั้งหลาย การฟัง ธรรมก็จึงเป็น บุญใหญ่ ละเอียด ที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญเป็นพิเศษ นอกจากนี้แล้วคุณโยม ผู้รู้ยังกล่าวถึงอานิสงส์การฟังธรรมว่า บุคคลใด ได้ฟังพระสัทธรรมในพระศาสดา ของพระชินเจ้า จะทำให้ไม่ตกไปสู่ทุกขติตลอดแสนกัป เพราะถ้าหากฟังด้วยจิตที่เลื่อมใสแล้ว นำกลับไปพิจารณาไตร่ตรอง จากนั้นก็ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ชีวิตหลังความตายก็จะ มีแต่สุคติเป็นที่ไป เป็นการปิดประตูอบายภูมิ มิให้แก่ตัวเอง โดยปริยาย เรียกว่าปิดประตูนรกว่างั้นเถอะ ก็นี่ฟังธรรมเนี่ย การฟังธรรมเป็น วิชาชีวิตที่ต้องฟังบ่อยๆคุณโยม ไม่ใช่นานๆแล้วก็ฟังสักทีหนึ่งอะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ บางทีเนี่ยฟังแล้วไม่เข้าใจ ก็ไม่อยากฟัง บางทีเราไม่เข้าใจเพราะส่วนใหญ่มัวแต่ศึกษาวิชา การทำมาหากิน เรียนวิชารวย จึงไม่คุ้นกับวิชาชีวิตว่าทำอย่างไร จึงจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัยทั้งโลกนี้ และในวัฏสงสาร ถึงแม้ชาตินี้จะยังไม่แตกฉานในพระธรรม แต่จะเป็นอุปนิสัยตามส่งติดตัวไปในภพภูมิ ในชาติเบื้องหน้า แล้วก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม ในที่สุดคุณโยม ในสมัย พุทธกาลเนี่ย พระอรหันต์องค์หนึ่ง ชื่อ เอกธรรม ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ อายุเพียง7 ขวบ เมื่อบรรลุแล้ว ก็ระลึกชาติในอดีตเคยทำบุญอะไรมา ถึงสามารถบรรลุธรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย ประเภทสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาคือปฏิบัติได้สะดวก บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วคุณโยม ไม่ต้องลำบากทำความเพียรเหมือนกับภิกษุรูปอื่นๆ พระอรหันต์องค์นี้ได้เล่าเรื่องในอดีตชาติของท่านว่า ในสมัยของ พระปทุมุตตรพุทธเจ้า นะท่านเกิดเป็นฤาษี ผู้มีตบะกล้า สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนนกบิน มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก เพราะบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นเวลายาวนาน วันหนึ่งท่านเหาะไปที่ป่ามะเดื่อ เพื่อจะหาผลไม้มาขบฉัน บังเอิญว่าขณะที่เหาะไปนั้น เหมือนมีกำแพงหมอกขวางกั้นเอาไว้ หนทางเบื้องหน้าก็แลดูมืดมิดไปหมด อุปมาเหมือนนกที่บินเข้าไปใกล้ภูเขาสูง มหึมา จะบินข้ามภูเขาก็ไม่ได้ ต้องบินอ้อมได้อย่างเดียว มหาฤาษีสงสัยว่าบริเวณนี้คงจะมีผู้วิเศษ กว่าตน อาศัยอยู่ จึงได้มาขัดขวางทางไม่เหาะข้ามไป ท่านก็เลยอยาก ประลองฤทธิ์ ดูว่าผู้วิเศษท่านนั้น จะสามารถหยุดยั้งท่านได้จริงไหม ท่านก็จึงแปลงร่างกายเป็นไอน้ำ กลืนเข้ากับบรรยากาศ ร่องรอยไปเรื่อยๆ แต่ก็เคลื่อนผ่านบรรยากาศบริเวณนั้นไปไม่ได้ ท่านพยายามหาสาเหตุว่าผู้มีอานุภาพนี้ อยู่ที่ไหนมาขัดขวางเราเอาไว้ ไม่ยอมให้ผ่านไปได้ เมื่อเล็งเห็นดูก็ ด้วยทิพจักษุก็พบว่า มีสมณะรูปหนึ่งคุณโยม กำลังนั่งแสดงธรรมให้มหาชนฟัง มหาฤาษีเห็นฉับพลันทรังสี ของอานุภาพ ท่านนั้นนี่สว่างไสว ไปทั่วทั้ง อาณาบริเวณ ทันที ที่เห็นก็รู้ว่า บุคคลผู้นี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลก ทั้งปวง นะเป็นผู้มีอานุภาพมากที่สุดในภพทั้งสาม เมื่อท่านเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสคุณโยม จึงเหาะเข้าไปใกล้พระพุทธองค์และตั้งใจฟัง พระสุรเสียงที่พระพุทธองค์กำลังแสดงธรรม เรื่อง อนิจจลักษณะ ว่าอนิจจตาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ แม้ได้ยินธรรมเพียงบทเดียวเท่านั้นโยม ก็รู้สึกปลื้มใจโยม ปลื้มใจพิลึกพิลือ คือฟังแล้วเนี่ยชื่นอกชื่นใจ เห็นไหมโยม คนที่เคยสั่งสมบุญบารมีในเรื่องการฟังธรรมมาเนี่ย พอได้ยินเสียงแห่งธรรมะ มันรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจชื่นอกชื่นใจ เกิดมหาปิติ โยมเป็นเช่นนั้นไหมโยม ถ้าโยมเป็นเช่นนั้นบ่งบอกเลยว่า ในอดีตชาติของโยมเนี่ยเป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมะ แต่ถ้าฟังธรรมะและรู้สึกกระอักกระอ่วน รู้สึกเกิดความ ไม่สบายอกไม่สบายใจ อันนี้ต้องรีบแก้ไขนะโยมนะ เพราะว่า ในอนาคตชาติจะลำบากเหลือเกิน อันนี้ต้องปรับตั้งแต่ชาตินี้เลย เพราะถ้าชาติหน้า ไปเกิดเสียแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสได้ปรับแล้ว ทีนี้เมื่อเกิดมหาปิติท่วมท้น เพราะอมตะธรรมเพียงบทเดียว มีรสเรื่อยกว่ารสทั้งปวง ทั้งพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ก็ไพเราะสนอโสตชัดเจน แจ่มใสไม่แหบไม่พร่า เสียงกังวาน ท่านจดจำพระดำรัสเรื่องสังขารไม่เที่ยงแล้วก็ เหาะอ้อมบริเวณนั้นไปด้วยความเคารพ มีจิตเบิกบานผ่องใสอยู่ จากนั้นท่านก็หมั่นพิจารณา พร้อมกับบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าเป็นเวลานาน พอละจากโลกแล้ว ก็ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในชั้น ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอานุภาพแห่งการตั้งใจฟังธรรมอยู่ ตายแล้วเนี่ย ยังได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทพบุตร นะ ด้วยอานิสงส์ ฟังธรรมเพียงบทเดียวเท่านั้น ทำให้เสวยสุขในทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนานถึง 30,000 กัป ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพภูมิเท่านั้นก็คือ เมื่อจุติจากสวรรค์ก็มาบังเกิดเป็น พระเจ้าจักรพรรดิ ถึง31ครั้ง จากนั้นก็กลับไปเสวยสุขในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์อีก51ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งนี่ใช้เวลานานมาก แล้วก็กลับมาเกิดเป็นพระราชา ประเทศราชอื่นหลายหมื่นชาติ ที่พิเศษสำหรับ ท่านอย่างหนึ่งก็คือ แม้จะไปเกิดในเทวโลกหรือเป็นมนุษย์ ท่านก็สามารถทรงจำบท ธรรมบทเดียว ในบทนั้นนี่ไม่เคยลืมเลือนไปจากจิตจากใจเลย ว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ทำให้ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะสังขารของเราทุกคนที่เกิดมาเนี่ย มันไม่เที่ยงโยม ยังไง มันก็เป็นไปตาม ก็เรียกว่าเป็นไปตามการตามเวลา ในเรื่องของสังขาร อย่างที่หลวงน้าเคยว่าให้ฟัง โยมยังจำได้ไหมล่ะ โอวา สังขาร ของเรา นี่เอ๋ยมา เที่ยงเลย คุณโยมจาน้อยยังกลับมา ฉันแล้วดูแก่ ชลานาเรน ท่านตา ลง ทุกวันอดทางฟันเฟืองเป็น เครื่องรัก ก็มาหลุดหัก เอาลง ปนปี ที่เนื้อนวลออกยวน จะวีนกลับมา ยนยิ้ม ลง ร่างตา ก็คราน จะ ว่าผมเอ๋ย ยังออกเลย หน้าผมจะ นะก็ยัง กลับงอก เป็นดอก ยาคา และเห็น ทันตา ลง ทุกวัน นี่โยม ก็ว่าให้โยมฟัง นะเคยว่าให้ฟังหลายครั้ง แต่ไม่รู้โยมยังจำได้ไหมเนาะ คือสังขารของคนเราเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นไปตามกาลตามเวลาของมันนั่นแหละโยม ถึงกาลถึงเวลามันก็ เป็นไป นะตามกาลตามเวลา อะไรญาติโยมทั้งหลาย ก็วันนี้ได้พูดถึงเรื่องอานิสงส์ของการฟังธรรม นะญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกัน ฟังแล้วโยมรู้สึกอย่างไร กับการได้ฟังธรรม ถ้าโยมฟังแล้วรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ นั่นแสดงว่าในอดีตของโยมเนี่ยได้สั่งสม การฟังธรรมมา ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดขัดเคือง นั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้สร้างบารมีในการฟัง เราก็ต้องเริ่มสร้างบารมีซะโยม นะบางคนเหมือนกับคนที่มาปฏิบัติธรรมครั้งแรกๆมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง มาปฏิบัติธรรมกับลุงน้าในสมัยตอนที่ยังเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุโขทัยแห่งที่หนึ่ง ที่วัดสวรรคาราม บอกแม่วันแรกเนี่ยโอ้โหโหโห อึดอัดเหลือเกินหลวงน้าว่ากัน พอวันที่สองที่สามก็ค่อยๆสบายใจขึ้นสบายใจขึ้น จนครบ7 วัน รู้สึกมีความสุขแบบแปลกประหลาด ซึ่งเขาไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนในตลอดชีวิต ของการเป็นผู้อำนวยการ เห็นไหมโยม เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่เรา ยังไม่ได้เคยฝึกฝน ยังไม่เคยได้ลองปฏิบัติโยมลองปฏิบัติดูเถอะ และโยมก็จะเข้าใจในสิ่งที่ ได้ฟังธรรม ฟังไปแล้วน้อมนำเอาไปปฏิบัติ ถึงจะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ได้น้อมนำเอาไปปฏิบัติ ประโยชน์ก็ไม่เกิดอีกเหมือนกันนะโยมนะ แล้วหมดเวลานะฉันเวลาไปจะ3 นาทีแล้ว ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จะบังเกิดมีกับญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคน ทุกท่านเทอญขอเจริญพร